ไกด์เพลงบ่าวหัวหงอก หัวกะเริ่มหงอก แต่มักหยอกสาวส่ำน้อย ไปมาลำมาลอย พอแต่ได้ต้อย ข้อยกะดีใจ เฒ่าหลายปีนี้ ผมกะเริ่มเปลี่ยนสีไปตามวัย สิให้คือเก่า คือบ่าวขึ้นใหม่ ผมดกดำปกไหล่ มันบ่ได้แล้ว หาแซวหาเว้า หาเล่นแก้เหงาไปแต่ละมื้อ เบิ่งสาวใดกะบ่คือ มีแต่ผู้ขี้ดื้อ หลอกให้ซื้อขนม เห็นหน้ายามใด แบมือลัดไว้ อ้ายขอแหน่เงิน คันสิบ่ให้กะว่าเหลือเกิน ประสาส่ำเงิน มันบ่ยากดอก เป็นบ่าวหัวหงอก ยอมให้หลอกย่องกินเต็มที่ อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายหลายปี ขาดคู่ชีวี ฮักจริงยังบ่ได้ ไผละสิมาสน ยอมทนทุกข์ยากดูใจ ก็เลยเก็บกำคำไว้ ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นห้าวดอง ย่องกินเอาล่ะ อ้ายกะบ่ว่าเต็มใจสิให้ ขอแต่ได้หยอกกะพอใจ เบิดแล้วหาใหม่ บ่ได้ซีเรียส ไต่เขียดไต่ปู หาเลาะยิงหนู ขายหมูโตใหญ่ ส่ำนี้กะพอได้ใช้ คิดยากหยังใจ อ้ายเว้าถืกบ่ ดนตรีสโลว์ ซ้ำ เป็นบ่าวหัวหงอก ยอมให้หลอกย่องกินเต็มที่ อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายหลายปี ขาดคู่ชีวี ฮักจริงยังบ่ได้ ไผละสิมาสน ยอมทนทุกข์ยากดูใจ ก็เลยเก็บกำคำไว้ ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นห้าวดอง ย่องกินเอาล่ะ อ้ายกะบ่ว่าเต็มใจสิให้ ขอแต่ได้หยอกกะพอใจ เบิดแล้วหาใหม่ บ่ได้ซีเรียส ไต่เขียดไต่ปู หาเลาะยิงหนู ขายหมูโตใหญ่ ส่ำนี้กะพอได้ใช้ คิดยากหยังใจ อ้ายเว้าถืกบ่